คุณพ่อคุณแม่กักตัวอยู่บ้าน เรามาซื้อดอกไม้ให้คุณแม่กันนะครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาคุยเรื่องดอกไม้อีกแล้วครับความสวยความงามช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดแล้วคงจะอยู่กับเราอีกยาวครับมันไม่เป็นเรื่องดีเลยใช่ไหมครับแต่หลายคนนั้นก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านนั้นก็คงจะมีความเครียดบ้างครับวันนี้เรามาคลายเครียดกันครับโดยการให้คุณพ่อคุณแม่มาปลูกดอกไม้แบบนี้กันเถอะครับเพราะดอกไม้นั้นจะทำให้คนเรานั้นรู้สึกสดชื่นนะครับแหมดูแล้วครับมีแต่ดอกแบบนี้สวยไหมครับเราเอาดอกดอกนี้มาเรียงกันครับนี่ก็วันแม่แล้วนะครับเราทุกคนนั้นก็อยากจะซื้อของขวัญให้แม่ไม่รู้จะซื้ออะไรดีครับผมแนะนำเลยครับดอกไม้ครับไปให้คุณแม่ปลูกนะครับเพื่อได้ชโลมความได้สบายใจขึ้นครับเพราะช่วงนี้หลายท่านนั้นก็เครียดครับเรามาแก้เครียดโดยการปลูกดอกไม้กันดีกว่าครับดอกไม้เรานะครับในแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยเรามีหลายสีนะครับหรือหลายคนเรียกคุณนายตื่นสายนะครับ ชนิดพันธุ์คือแพรเซี่ยงไฮ้นะครับหรือสาวเชียงใหม่นะครับนี่ครับเราปลูกแบบนี้ครับเราสามารถที่จะไปปลูกได้ทุกที่ครับทุกทุกฤดูกาลนะครับสามารถปลูกได้หมดครับความงามนั้นมีแน่นอนครับมีพื้นที่น้อยๆครับข้างบ้านก็ปลูกได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่เยอะหรือใครจะปลูกกระถางนะครับก็สวยไปอีกแบบครับวันนี้นายหัวก็เอามาให้ดูครับว่านี่ครับผมใส่ตะกร้าอย่างนี้ครับแล้วก็ไปวางตามที่ต่างๆครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าโอ้ของเรานี่หนาแน่นครับดอกนี้เลี้ยงไม่ยากครับออกดอกตลอดนะครับ ทั้งปีนะถ้าใครปลูกไปเนี่ยนะครับแล้วก็หักกิ่งพังไปปลูกใหม่นะครับอีกที่หนึ่งนะครับสามารถที่จะปลูกได้เหมือนกันครับ เพราะเขานั้นสามารถสวยงามได้จริงๆครับสวยไม่ยากครับดอกไม้ชนิดนี้ครับปักยังไงก็ติดนะดินยังไงก็ติดนะฮะเราสามารถที่จะปลูกได้ทุกที่ทุกเวลาครับแล้วช่วงนี้ครับในเมื่อว่าวันแม่นะครับแม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็ให้แม่นั้นได้สบายใจครับโดยการไปปลูกดอกไม้นะครับออกดอกมาครับภายในหนึ่งเดือนเนี่ยดอกก็ตึมแล้วนะครับเลี้ยงง่ายโตไวครับแหมสามารถเห็นดอกได้เร็วมากครับนี่ครับแล้วเราก็มีวิธีให้ดอกใหญ่ด้วยนะครับโดยการใส่ปุ๋ยนะครับแรกๆก็ใส่ปุ๋ยเสมอนะครับหลังปลูกไปแล้วสิบห้าวันนะแล้วก็หลังจากนั้นครับผ่านไปอีกสิบห้าวันก็ใส่ปุ๋ยเสมอนะครับอีกรอบหนึ่งก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้านะแล้วก็ทำหลังจากนั้นผ่านไปห้าวันครับให้เราใส่ปุ๋ยบำรุงดอกนะฮะพอใส่ปุ๋ยบำรุงดอกแล้วเนี่ยรับรองครับดอกเขาจะพรึบแบบนี้เลยครับนี่ครับผมจัดให้ดูฮะของเรานี่มีประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ สีนะครับตอนนี้ที่ว่าเก็บได้นะใครที่สนใจครับกิโลละร้อยเท่านั้นนะครับโทรตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับที่ขึ้นเมื่อกี้นะครับ เราก็ดูความงามของดอกไม้ชนิดนี้นะครับว่ามันสวยจริงๆครับแล้วมันมีหลายสีนะครับหลายสายพันธุ์หนึ่งกิโลเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะสสามารถได้ประมาณสิบห้าสีนะครับต่อกิโล นะแล้วเราสามารถจะปลูกหน้าบ้านได้เลยครับไม่ยากเป็นพื้นที่เล็กพื้นที่ใหญ่นะเราสามารถปลูกได้หมดครับช่วงนี้ช่วงกักตัวครับไปไหนไม่ได้ครับเหมือนนายหัวเองครับอยู่แต่สวนเฝ้าแต่เรือนนะเพราะว่าไปไหนไม่ได้ครับแล้วลองคิดดูว่าช่วงนี้นะครับการระบาดมันหนักขึ้นนะเราออกข้างนอกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็กังวลนะครับว่าจะเป็นไรไหมนะครับอยู่แต่บ้านดีที่สุดแล้วครับ นะแนะนำเลยครับการปลูกดอกไม้เนี่ยไม่มีอะไรดีกว่าการปลูกดอกไม้ต้นไม้แล้วครับนี่ครับอย่างนี้สวยไหมครับแหมผมก็ หักมาแบบนี้ครับให้มาเรียงใส่ตะกร้านะครับเล็กๆแล้วก็เอาหลากสีนะครับมารวมกันแบบนี้สวยเลยทีเดียวนะถ้าใครปลูกสีผสมนี่ครับก็สวยไปอีกแบบนะแล้วแมลงก็มาตอมทำให้เป็นสีสองสีในดอกเดียวก็มีนะครับแต่นี่ครับสองสีในดอกเดียวนะครับของเราอ่ะมีเยอะนะครับมีเยอะเราก็สามารถที่จะแบ่งปันกันได้นะครับสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับดอกไม้ชนิดนี้นะครับใครเห็นแล้วใครก็ชอบครับก็ขอให้ทุกคนนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้นายหัวไปแล้วครับลาแล้วครับสวัสดีครับ